สำหรับใครที่กำลังหาร้านเติมเกมราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire และ Genshin Impact ในราคาที่ถูกถูกแล้วได้เพชรเยอะๆนะครับ ผมขอแนะนำร้านนี้เลยนะครับ ร้าน Mello Topup ใครที่สนใจก็กดลิงก์เพจด้านล่างได้เลยนะครับ หรือใครที่สะดวกก็สามารถ add LINE ไปได้เลยนะครับ add LINE Mello Topup ขอบคุณที่สมัครสมาชิกประชาชนเกินด้วยนะครับผม
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Genshin Impact อยู่กับผมคนเดิมนะครับ ShioKung นะครับ ทุกคนก็น่าจะเห็นกันนะครับว่าปกคลิปของผมน่าจะเป็นแจก primogem 1,600 primogem คลิปนี้แน่นอนครับคือแบบ ผมก็ตกใจเว้ยว่ามันได้ primogem เยอะขนาดไหน คือได้ครอบจะง่ายเลยนะครับผม ให้เรากดมาที่จดหมายครับ จดหมายนะ เราก็จะเห็นไหมครับ ตรงนี้นี่ขอขอบคุณนักเดินทางทุกท่าน 1/4 แน่แน่ ไม่แจกทีเดียว มันไม่แจกทีเดียว 1/4 แปลว่าต้องล็อกอิน 3 วัน เอ้ยไม่ใช่ 3 วันสิ 4 วันนะ ก็มันก็จะแจกอยู่ 4 วัน ผมไม่รู้นะครับว่าอันนี้ จะแจกถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ แต่ทุกคนครับเข้ามาปุ๊บกดรับไปเลยครับ 400 primogem กับปีก โอ้โห ปีกอะทุกคน แบบ
つれづれな
ว่าดูดิ skin ปีกสิคือแบบ primogem 400แรงค่า <laughs> เฮ้ยดูปีกสิโอ้โห ปีกผมขาดแค่แบบอันนี้อันเดียวอันนี้คือไม่ได้จริงๆเว้ย รางวัลสำหรับผู้เล่น PlayStation Network นี่ไม่ได้ นี่ปีกผมขาดนี้แล้วก็อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะอินาซุมะ เอาว่ะทุกคน ก็
ままに。
มันก็แจกให้เราคือ400 primogem เอาหาย เอา หาย เนี่ยเอา นี่ไง ก็เกมก็จะแจกให้เรา400 primogem วันละ400 primogem 4 วันครับผมรวมเป็น 1,600 primogem นะครับ ก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็นการขอบคุณจากทางเกมนะครับโอ้ยดีใจมากเลยนะครับผมเป็น primogem 1,600 primogem ครับขอบคุณมากครับผมโอ้โหรักตายอ่ะนี่แหละครับเกมที่เรารักนะ
この美しい風景もそばに誰もいない以上。
ก็คลิปนี้นะครับผม
私の普遍を引き立たせるだけ。
คลิปสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ อย่าลืมมารับกันนะครับ เพราะหลายๆคนอาจจะลืมก็ได้ว่าเฮ้ยจดหมายมันมีไง ผมกลัวว่าถ้าผู้ชมดูแล้วแบบลืมไงลืมเข้าจดหมายเหมือนผมไงคือผมไม่มาเช็คจดช่วย คือผมไม่มาเช็คจดหมายไงถ้าเพื่อนผมไม่ทักมาบอกคือผมก็ไม่รู้เว้ยว่ามันแจกนะก็ผมก็ทำคลิปมาบอกท่านผู้ชมแล้วครับผมก็อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับผมก็ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมดูแล้วชอบใจก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะครับ